เรามาดูคราบกาวที่เลอะโฟมิก้านะครับนี่คือคราบกาวอันนี้เราจำลองว่าให้เห็นชัดๆหน่อยคราบกาวเลอะเยอะๆหน่อย ครับ วิธีทำความสะอาดเนี่ยพอดีเรามีผลิตภัณฑ์ของนี่นะครับนิโก้นะครับ ตัวนี้จะใช้เช็ดคราบกาวยางโดยเฉพาะเลยคือมันจะไม่ทิ้งคราบกาวไว้นะครับบางทีถ้าเป็นทินเนอร์เนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่มันจะเกิดการเหนียวๆนะครับ บางทีถ้าเช็ดไม่หมดเนี่ยจะเหนียว แล้วก็ถ้าเป็นน้ำมันสนก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะทิ้งคราบส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องทิ้งคราบไว้เราก็ต้องถูไปหลายรอบหน่อยแต่ถ้าตัวนี้นะครับตัวของ นิโก้นะครับก็คือน้ำยาเนี่ยจะทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ ของนิโก้นะครับเดี๋ยวเราลองเช็ดดู เพราะงานเราก็ถูแล้วครับ นี่ถือว่าเป็นก้อนเยอะมากนะครับ ดูเลยครับเห็นไหมครับ มันจะไม่ทิ้งคราบเหลือไว้เลยคราบมันจะหลุดหายหมดเลย ถ้าเป็นทินเนอร์มันจะเหนียวเหนียวตามมา อันนี้เห็นชัดๆเลยเดี๋ยวดูนะ นะครับ คือมันเหมือนมันผมไม่รู้เหมือนกันว่าเคมีก็คือว่าเคมีเนี่ยมันจะไปทำให้ตัวเนี้ยไม่ให้เกิดความเหนียวตามมา ซึ่งกาวยางนี่มันจริงแล้วมันเหนียวแล้ว คราบก็จะไม่ทิ้งเลยไม่ทิ้งคราบไว้ให้เห็นเลย เดี๋ยวผมจะพูดถึงความสำคัญของมันว่าทำไมเราต้องเช็ดเกลี้ยงให้เกลี้ยงเลยนะครับยกตัวอย่าง นี้นะครับ อันนี้ทำการเช็ดไปแล้วเดี๋ยวเราจะจำลองว่าเช็ดใหม่ ก็เอากาวทาไปเลย ซึ่งตัวเนี้ย บางทีเราทำงานไปเนี่ยมันจะมีการกาวแลบอยู่เพราะว่าเราปะ ลามิเนตด้านนี้ไปแล้วพอมาปะด้านเนี้ยกาวอาจจะมีแลบขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเก็บงานสีเนี่ยถ้าเช็ดกาวไม่หมดนี่คือปัญหาใหญ่เลยสีก็เวลาเราจะเก็บไปนั่นมันจะเป็นก้อนเม็ดกาวเลยนะครับ เพราะส่วนมากจะเก็บกันจะถูกันไม่หมด ด้วยความที่ว่าเราไม่มีน้ำยาที่จะเช็ดโดยตรงแต่ถ้าเรามีน้ำยาของนิโก้ที่เช็ดโดยตรงแล้วเนี่ย พวกนี้มันจะเช็ดออกง่าย เห็นไหมครับ คือแล้วมันต้องออกหมดจริงๆออกสนิทจริงๆมันจะไม่ทิ้งคราบเป็นปุ่มกาไว้เพราะว่าถ้ามันเป็นก้อนเป็นกาไว้เนี่ยเวลาที่เราเก็บสีลงไปเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นคลื่น เป็นก้อนเลยนะครับ มันก็จะมองว่างานเราไม่เรียบร้อย โอเคครับ หาซื้อได้ก็ตามเข้าไปทางที่เว็บไซต์นิโก้ได้เลยครับติดต่อก็จะมีเบอร์โทรมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วครับ